โอ้บ้านนี้เด็กน้อยหลายขนาดเลยครับ เขามาแจกเครื่องแจกของได้นี่นะ โอ้บรรยากาศ หมู่บ้านนี้เด็กน้อยหลายขนาดเลยครับจะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าบลูมังกองครับ โอ้อันนี้มาขายไว้
ไป
ประมาณนี้เขามาขายเครื่องวะ
ลูกเฮาเมื่อบาท
อ๋อโดยเมื่อบ้านอันนี้มาส่งลูกวะ
เออ
อ๋อโดย
เอาผัวบ้านเรีย
อ๋ออันนี้ไปงานดองเนาะ
เออ
ไปงานดองใส่เจ้าสาวเขานะใส่ คนได้เจ้าสาวฮะ
เจ้า ได้ลูกชามแล้ว
อ๋อโดยเสื้อแดงเขาวะเสื้อแดงเขาวะ
ชูเฮินพอเท่าแต่
อ๋ออันนี้คือมาส่งลูกสาวเมื่อบ้านเนาะ
แม่น
มาส่งลูกน้อยพี่น้องเพิ่นเนี่ยมากันบ้านเลยครับ
แต่ทายเรือเข้า ทายที่ห้อง
อ๋อโดย
น้อย
น้องสาวลูกเจ้าวะ เอาแม่นสิ อ๋อโดย โอ้บ้านนี้พี่น้องครับสามัคคีครับขนาดพี่น้องเอ้ย พากันมาส่ง ลูกแล้วก็จะเอาเครื่องแล้วก็เอานี่แหละครับสิ่งของไปอีกบ้านหนึ่งนะ
ชาวเฮานี่ เขาแม่
อันนี้ไม่เท่าเลย
โดย
ว่าก็ไม่เท่าด้วย
นี่มันน้องมัน
ไม่เท่าสบายดี
สบายดีไปที่กูเอ็นมาเท่า
<laughs> ไม่เท่า เออ
นี่พุทธแม่เท่า
อันนี้ไม่เท่า
อ๋อโดย
โยจะลูกไม่เท่าแน่โย
โดยไม่เท่าสบายดีไม่เท่าสิไปอยู่ไสนี่
บ้านเลีย
มาเลี้ยงวะ
ลาด
ไก่วะพะลานหัว ป้าพะลานร้อยลักกูเนาะ โอ้โดย
อันนี้ก็ลูกลอยเฮานี่ลูก
อ๋อ
น้องนี่ นี่ป้อเด็กค่ะ
ครับพี่น้องเพิ่นพากันมาส่งลูกส่ง หลานครับพี่น้องจากเมืองเซโปนจะไปอยู่เมืองพะลานพอได้พี่น้องอยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณ100 กิโลพอได้ ไกลขนาดเลย เสื้อผ้าห่มหมอนแล้วก็พวกหมากโป่งพี่น้องเอาไว้ ให้ลูกเพิ่นเล่นนะ
นี่เจ็บกูลาตะแลนเลย แม่ เจ็บ
รถไถคันนี้ครับจะไปส่งลูกน้อยเลยกับแม่เฒ่าเพิ่นนะพี่น้อง ไปเมืองพะลานจากนี้ไปประมาณ100 กิโลเมตรครับพี่น้อง นี่คือการสัญจรเดินทางของชาวลาวที่หมู่บ้านชนเผ่าบลูมังกองที่เมืองเซโปนครับพี่น้อง ครับกำลังจะขึ้นรถแล้วก็มีชาวบ้านญาติพี่น้องมาส่งครับพี่น้องให้กำลังใจแล้วก็ให้ขวัญ ลูกน้อยของเพิ่นนะครับพี่น้องหลังจากที่เพิ่นพามาออกลูกแล้วก็มาอยู่คำอยู่ที่หมู่บ้านในเขตเมืองเซโปนครับ ได้เวลาออกเดินทางแล้วครับชาวลาวจะไปงานดองจากเซโปนสู่เมืองพะลานพี่น้อง เดินทางปลอดภัยเด้อ ไปพะลานเนาะ พี่ลึกนะ ที่ต้นตะลุกน้อยได้นี่ฮ้อนแห้งเลยพี่น้องเลย ก็จะไปงานดองที่เมืองพะลานนี่พี่น้อง
ลูกน้อยสองคนนี่จะได้นอนในรถนี่เอ้ย
โดย
มาฮอดพลาน
ไปไกลเนาะ
โดยไปไกลๆแดดๆนี่ตาก แดดนี่แหละ
นักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่ครับ เพื่อจะไปงานดองพี่น้องขี่รถไถไปแล้วก็มีลูกน้อยไปนำพี่น้องลูกน้อยเกิดใหม่ประมาณ3 เดือนครับ สุดยอดกับบรรยากาศการเดินทางครับพี่น้อง100 กิโลพี่น้องไปนะ
เฮาแห้งทุกยากในเมืองบ้านนาลายพุ่นก็แห้ง
สาวลาวนั่งรถไถจากเซโปนจะไปงานดองที่เมืองพะลาน100 กิโลเมตรพี่น้องจากนี้ไปนะ ไกลเติบ แล้วก็สุดยอดในการเดินทางลีพี่น้องนั่งรถไถไปตากแดดไปนะแล้วก็อุ้มลูกน้อยไปพร้อมพี่น้องเลย เออ สูบยาเนาะ บ่เมาตี บ่เมาตี
ชุบลายจะเมา
อ๋อ
ลายลายบริชุบบริเมาลูกเอ้ยเคยแล้ว
สิ้นแล้วเนาะ มาส่งลูกส่งหลานไปงานดองเนาะ
เออ
ไปหน่อยก็เป็นว่างแย่งหน่อยว่างแย่งหน่อยติดกระบาดกระตันนะทุกคนเนาะ